พร้อมแล้ว มหกรรมปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทย ปี 2556 พบการแข่งขันระดับภูมิภาคทั้งภาคกลาง เหนือ อีสาน และใต้ เริ่มแข่งขันรอบคัดเลือกภาคเหนือ 1-2 มิถุนายนนี้ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว จังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมคว้าสิทธิ์การเป็นแชมป์ประจำภูมิภาค เพื่อช่วงชิงสุดยอดแชมป์ระดับประเทศประจำปีนี้ สนใจโทร 02 519 2727 หรือ www.lovemakruktthai.com ศึกครั้งนี้รอคุณอยู่
จากความสำเร็จทั้ง 5 ครั้งที่ผ่านมาของการจัดการประชุม Thailand Rice Convention เป็นประจำทุกๆ 2 ปี เพื่อแสดงศักยภาพความเป็นผู้นำด้านการส่งออกข้าวไทยในเวทีการค้าข้าว และเพื่อการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ระหว่างผู้นำเข้าและส่งออกข้าวจากทุกภูมิภาคทั่วโลก ในด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมข้าวของไทย จนเป็นที่มาของการจัดการประชุม Thailand Rice Convention 2013 ขึ้นอีกครั้ง ระหว่างวันที่ 26-28 พฤษภาคม 2556 ณ ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้าเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้แนวคิดของการผลักดันให้อาเซียนเป็นศูนย์กลางข้าวของโลก หรือ Pushing ASEAN Towards to the World's Rice Hub ซึ่งจัดให้มีเวทีการอภิปรายที่น่าสนใจในหลายหัวข้ออาทิ Thailand's Rice Marketing Strategy เป็นการบรรยายเกี่ยวกับแนวทางและกลยุทธ์ด้านการตลาดข้าวไทย โดยดร.โอฬารชัยประวัติ ประธานผู้แทนการค้าไทยและที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี การอภิปรายในหัวข้อ Trade Aspect of ASEAN Rice Market เชิญผู้แทนจากกระทรวงพาณิชย์จีน และผู้นำเข้าข้าวของเกาหลีมาให้มุมมองเกี่ยวกับภาวะตลาดข้าวของเอเชีย ASEAN Rice Production and Export Potential เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพการผลิตและส่งออกข้าวของอาเซียน โดยมีนายชัมประสิทธิ์ รัฐมนตรีอาวุโสและรัฐมนตรีพาณิชย์กัมพูชา และนายปวินซาน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พม่า รวมทั้งตัวแทนประเทศผู้นำเข้าอย่างฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียร่วมอภิปรายด้วย Overview of Organic Rice Market and How to Access the European เพื่อชี้ให้เห็นภาพรวมของตลาดข้าวอินทรีย์และกลยุทธ์การบุกตลาดในยุโรป โดยมีนายฟาบิโอ ซากริออกซาจาก Claro Fair Trade และดร.ดนุวัฒน์ เพ็งอ้น ผู้อำนวยการสถาบันบริการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ และ World Rice Trade Outlook มีนายเจอร์มี่ สวินเจอร์ ประธานและ CEO วารสาร Rice Trader นายเดวิด เดแวร์ Senior Economist FAO และนายชองปีแอร์ บรุน Chairman Marius Brun Edfields บรรยายถึงแนวโน้มสถานการณ์การค้าข้าว รวมถึงปัจจัยที่มีผลต่อการค้าข้าวของโลก การจัดการประชุม Thailand Rice Convention 2013 จึงไม่เพียงจะเป็นโอกาสดีที่ผู้นำเข้าและผู้ประกอบการจะได้พบปะเจรจากัน ยังนับเป็นโอกาสของประเทศไทยอีกครั้ง ที่จะใช้เวทีการประชุมนี้ ผลักดันให้ไทยเป็นผู้นำในการค้าข้าวของอาเซียน และนำประเทศผู้ค้าและผู้ผลิตข้าวในกลุ่มอาเซียน ก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลางการค้าข้าวของภูมิภาคนี้ต่อไป
ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาเรื่องของ supply chain เรื่องของความต่อเนื่องในการ ผลิตนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราถือว่าเป็น ต้นแบบก็ว่าได้นะครับ และก็ในขณะนี้เนี่ยปริมาณข้าวในโลกที่มีการหมุนเวียนอยู่ก็มาจากประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับ เราถือว่าเป็นผู้ส่งออกที่สำคัญ ฉะนั้นเนี่ยโอกาสนี้เนี่ยเราก็น่าที่จะมี โอกาสที่จะแสดงถึงความเป็นผู้นำนะครับในเรื่องของการส่งออกข้าวที่เป็นคุณภาพ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์อันดีนะครับให้กับผู้นำเข้าข้าว ผู้ประกอบการค้าข้าว ผู้ส่งออกของไทย แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณในเชิงบวกนะครับต่อวงการการค้าข้าวโลกว่าเราเนี่ยคือพี่เบิ้ม
พร้อมแล้ว มหกรรมปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทย ปี 2556 พบการแข่งขันระดับภูมิภาคทั้งภาคกลาง เหนือ อีสาน และใต้ เริ่มแข่งขันรอบคัดเลือกภาคเหนือ 1-2 มิถุนายนนี้ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว จังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมคว้าสิทธิ์การเป็นแชมป์ประจำภูมิภาค เพื่อช่วงชิงสุดยอดแชมป์ระดับประเทศประจำปีนี้ สนใจโทร 02 519 2727 หรือ www.lovemakruktthai.com ศึกครั้งนี้รอคุณอยู่ พร้อมแล้ว มหกรรมปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทย ปี 2556 พบการแข่งขันระดับภูมิภาคทั้งภาคกลาง เหนือ อีสาน และใต้ เริ่มแข่งขันรอบคัดเลือกภาคเหนือ 1-2 มิถุนายนนี้ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว จังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมคว้าสิทธิ์การเป็นแชมป์ประจำภูมิภาค เพื่อช่วงชิงสุดยอดแชมป์ระดับประเทศประจำปีนี้ สนใจโทร 02 519 2727 หรือ www.lovemakruktthai.com ศึกครั้งนี้รอคุณอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการ ASEAN Story นะครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าความเป็นประชาคมอาเซียนจะยังมาไม่ถึงนะครับแต่การหลั่งไหลโยกย้ายของผู้คนก็เกิดขึ้นมากมายมหาศาลในภูมิภาคนี้แล้วอะไรคือผลกระทบที่ประเทศไทยจะต้องคำนึงถึงเป็นลำดับต้นๆเราไปติดตามพร้อมๆกันครับ การก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนกำลังเป็นสิ่งท้าทายต่อการเปลี่ยนแปลงระบบการให้บริการทางการแพทย์ในประเทศไทยไม่น้อย ไม่เพียงในด้านบุคลากรทางการแพทย์ที่อาจไม่เพียงพอต่อความต้องการเนื่องจากมีผู้ใช้บริการจากประเทศเพื่อนบ้านเป็นจำนวนมากแล้ว แต่สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังคือการแพร่ระบาดมากขึ้นของโรคติดต่อหลายชนิดที่แฝงมากับการพัฒนาและการเคลื่อนย้ายแรงงานระหว่างประเทศ สำหรับประเทศไทยการผ่านเข้าออกของผู้คนในประเทศไทยทำให้มีการแพร่ของโรคได้ง่ายขึ้นโดยสถานการณ์ในประเทศไทยช่วงปีที่ผ่านมามีรายงานพบการระบาดของโรคหลายชนิด สถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียนแนะนำให้เฝ้าระวังความเสี่ยงของโรคระบาดหรือโรคอุบัติใหม่ที่อาจจะตามมาจากความเป็นประชาคมอาเซียนในหลายโรคที่สำคัญคือไข้หวัดใหญ่ โรคหัด โรคมาลาเรีย โรคไข้เลือดออก โรควัณโรค โรคเท้าช้างและโรคคอตีบ ดังนั้นเมื่อมีการอพยพเคลื่อนย้ายของผู้คนมากขึ้นระบบสาธารณสุขของไทยจึงจำเป็นต้องปฏิบัติภายใต้มาตรฐานเดียวกันทั้งระหว่างคนไทยและคนต่างด้าวเพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค โรคไร้พรมแดนจึงเป็นอีกประเด็นที่อาเซียนจะต้องเฝ้าจับตาและเตรียมหาทางรับมืออย่างรู้เท่าทัน สนับสนุนรายการโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน คุณผู้ชมครับลูกธนูที่พุ่งออกจากแหล่งจะไปได้ไกลมากเท่าไหร่มันอยู่ที่เรา ดึงลูกธนูนั้นไปข้างหลังของคันศรได้มากเท่านั้นหมายความว่ายิ่งเราถอยหลังไปมากเท่าไหร่เรียนรู้ประวัติศาสตร์เรียนรู้ตัวเราเองได้มากเท่าไหร่เราจะสามารถก้าวต่อไปข้างหน้าและมองเห็นอนาคตได้มากเช่นเดียวกันนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราจำเป็นจะต้องมีแหล่งเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพิพิธภัณฑ์ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่พิพิธภัณฑ์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่า นิด้ามิวเซียมที่นี่จะให้อะไรดีๆเยอะผสมผสานกับการมองไปข้างหน้าด้วยสำหรับอนาคตของประเทศไทยนะครับวันนี้คุยกับอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ครับศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณอดิศักดิ์ครับ
ก็เลยเกริ่นไปว่าคนเรานี้ถ้าไม่รู้ แหมภาษาชาวบ้านบอกว่าไม่รู้ที่มาที่ไปไม่รู้กำพืชตัวเองเนี่ย
อย่าครับ
มันก็ไปข้างหน้าไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ
ครับผมครับครับ
จริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์ของนิด้าที่ว่านิด้ามิวเซียมนี่มีวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งขึ้นเพื่ออะไรครับ
ครับ โดยทั่วไปนะคุณอดิศักดิ์ฮะถ้าเป็น พิพิธภัณฑ์ไม่ว่าระดับประเทศอย่างเช่นพิพิธภัณฑ์สถาน ของไทยอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องการมีวัตถุประสงค์หลักคือให้คนไทย
ครับ
คนต่างชาติเข้าไปแล้วก็ไปศึกษาเรียนรู้กับเกี่ยวกับความเป็นมาของประเทศไทยอย่างเงี้ยนะครับ นิด้ามิวเซียมหรือว่า พิพิธภัณฑ์ของ นิด้าก็มีวัตถุประสงค์อย่างเดียวกันประการแรกคือเราต้องการให้บุคลากรของเราไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ บุคลากรสายสนับสนุนหรือว่านักศึกษาของเราทุกคน ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นมาเป็นไปของนิด้าตั้งแต่วันจัดตั้งเลยนะความคิดในการจัดตั้งเป็นมาอย่างไรการดำเนินการตั้งแต่ต้น
อืม
มาถึงวันนี้เป็นอย่างไรรวมทั้งประชาชนทั่วไปด้วยนะฮะ
ครับ
เรามี ประชาชนทั่วไปที่แวะมาเยี่ยมเยียนนิด้าเรามีแขกจากต่างประเทศนะคุณอิสาครับปัจจุบันเราก็มีแขกจากต่างประเทศเยอะใช่นะมาเยี่ยมเยียนนิด้ามากขึ้นทีนี้ทำอย่างไรจะทำให้เขารู้จักนิด้าในระยะเวลาอันสั้นได้นะครับ
ครับ อืม
ถ้าเราต้องไปเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับมันก็จะรู้สึกว่าคนเล่าอาจจะเบื่อเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนำเสนอดีสุดก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เลยเพราะพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็จะสร้างเรื่องราวนะฮะมันเหมือนกับบอกกล่าวว่าเรื่องราวตั้งแต่เริ่มต้นความเป็นมาเป็นอะไรยังไงนะครับคนมาใช้เวลาสั้นๆเพราะมันมีการเรียบเรียงไว้ละ
ครับ อืม ครับ
มีการเรียบเรียงจัดระบบไว้เรียบร้อยเลยตั้งแต่ต้นเข้ามาใช้เวลาไม่มากนักก็สามารถทำความรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับนิด้าได้ในมิติสำคัญสำคัญทั้งหมดพอจะพูดถึงนิด้าด้วยความเข้าใจได้อันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับที่ว่าใช้เวลาน้อยจริงๆก็คือว่าที่นี่ไม่ได้ใหญ่นัก
ว่า เพราะว่าตรงนี้เป็นวัตถุประสงค์อีกสำคัญประการหนึ่ง
ครับ
นะ การนำเสนอของเราเนี่ยมันเป็นการนำเสนอด้วยสื่อสมัยใหม่
อ๋อ
นะถ้าคุณอดิศักดิ์ไป เยี่ยมพิพิธภัณฑ์ในที่ต่างๆนะครับไม่ว่าในประเทศไทยหรือที่อื่นนะครับโอ้เขาจะใช้สถานที่ใหญ่โตจ้ะ
ครับ
บางทีเป็นอาคารหลายชั้นเลยนะฮะ
ครับ
เราเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็จะเห็นภาพถ่ายเยอะๆนะสองภาพวาดนะครับสามรูปปั้นนะครับนะสี่พวกเครื่องใช้
อืม
วัสดุอะไรต่างๆนะครับของสำคัญสำคัญอะไรต่างๆมาตั้งโชว์อะไรเงี้ยนะนิด้าเราก็ที่เล็กๆนะครับเราก็ไม่มีสถานที่ใหญ่ๆแบบนั้นนะเราก็สนใจ เทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
ว่าทำอย่างไรนะที่ใช้ที่ที่จำกัดนะอย่างห้องนี้เรา270ตารางเมตรที่ไม่ใหญ่เลยนะแต่เราต้องการนำเสนอ
ไม่ใหญ่เลยไม่ใหญ่ฮะ
เรื่องราวของเราให้ครบถ้วนนะครับภาพเราก็มีภาพเยอะนะครับ
ครับ
ภาพที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับแต่เอามาติดใน270ตารางเมตรไม่พอติดอะนะเราก็ต้องหาเทคนิคหาเทคโนโลยีนะก็ได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในการสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับเขาก็นำเสนอเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับ
ฮะ
transparent display นะครับมีมันเหมือนกับตัววิดีทัศน์ที่อยู่ในระบบแต่มันใสๆนะคุณดิศักดิ์เอ้ยดูแล้วน่าสนใจดีนะแล้วก็เป็น
อืมครับ ครับ
interactive presentation ทุกอย่างเนี่ยเอาไปอยู่ในระบบซอฟต์แวร์หมดเลยนะ
ครับ
เรารวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยเอาไป ไว้ในซอฟต์แวร์ทั้งหมดเลยนะถ้าสมมุติว่าคุณอดิศักดิ์เข้ามาแล้วไม่เห็นมีรูปภาพอะไรเลยเนี่ยนะแต่พอไปเปิดดูเนี่ยครับมันจะมีภาพเยอะเลยนะที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆนะมันอยู่ในระบบหมดเลยนะพอเรากดปุ๊บสัมผัสนะเป็นทัชสกรีนกดไปปุ๊บเนี่ยครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นเรื่องราวมาเลยนะบอกกล่าวเราเยอะแยะหมดคือเราไม่ต้องไปใช้ที่เยอะๆเพื่อจะมาติดภาพถ่ายนะติดภาพวาดไม่ต้องนะมันอยู่ตัวในระบบมันหมดเลย
อืม อืม ครับ ฮะ ครับคือเรียกว่าเอาสื่อสมัยใหม่เข้ามาใช้นะฮะ
นะครับ และครับ แล้วบางส่วนมันก็เราก็ทำให้มันเคลื่อนไหวได้นะ
ครับครับ
เราเอาภาพแบบภาพเอาเป็นวีดิทัศน์อย่างเงี้ยนะครับ เราเอามาทำเป็นเรื่องราวแล้วก็นำเสนอมันเหมือนมีชีวิตนะคุณดีศักดิ์นะ
อืม ครับ
ดูแล้วมันมีชีวิตมีความน่าสนใจมากกว่ารูปภาพเฉยๆรูปภาพเอามาติดมันก็รูปภาพนะก็เข้าใจแต่อันนี้มันมีการเคลื่อนไหวด้วยอะไรด้วยมันมีการนำเสนอที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ ครับผมเรียกว่าอันนี้ไปชนะไปครึ่งแล้ว
<laughs> ครับ
นะฮะทีนี้ก็อยู่ที่เนื้อหาเนี่ยแม้ว่าพื้นที่จะเล็กแต่ว่าด้วยการที่เราใช้สื่อสมัยใหม่เข้ามามันขจัดปัญหาเรื่องพื้นที่ได้
ครับ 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 ครับ
เนื้อหาที่เราใส่เข้าไปในพิพิธภัณฑ์เนี่ย
ครับ
พอจะแบ่งให้เห็นเป็นขอบเขตได้ยังไงบ้าง
เราตอนนี้เราทำเป็นโซนนะฮะ
ครับ
โซนแรกเลยเนี่ยนะเป็นโซนที่เริ่มต้นจากพระราชดำรินะฮะสู่การพัฒนาสถาบันเพื่อการพัฒนาประเทศ
ครับ
นะครับก็เริ่มต้นจากว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะสนใจในการที่จะ พัฒนานักบริหารนะครับที่มีความรู้ความสามารถมาพัฒนาประเทศโดยเฉพาะนักสถิติชั้นสูงเริ่มต้นเลยนะพระองค์ทรงสนพระทัยในเรื่องของการพัฒนาประเทศมากแล้วทรงเห็นว่าจะพัฒนาประเทศได้ไงถ้าระบบข้อมูลไม่ดี
ฮะ ฮะ อืม
ระบบข้อมูลดีจะต้องมีนักสถิติชั้นสูงเลยต้องได้ข้อมูลมาแล้ววิเคราะห์ได้แต่เราไม่มีสถาบันที่จะผลิต
ครับ
บุคคลที่มีความสามารถอย่างนี้เราก็ต้องส่งไปเรียนต่างประเทศ
ครับ
นะฮะแล้วก็สาขาอื่นก็เหมือนกันทำนองเดียวกันในระยะนั้นเราขาดผู้เชี่ยวชาญแบบนี้นะรัฐบาลก็ได้ประสานงานกับมูลนิธิล็อกกี้เฟลเลอร์
อืม
แล้วก็ส่งดรสเตซี่เมย์มานะมาเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็กลุ่มมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาเราเรียกว่า
ครับ
Midwest Consortium นะครับมีมหาวิทยาลัยอินเดียนาเป็นหนึ่งใน
ฮะ
มหาวิทยาลัยชั้นนำของอเมริกานะครับที่เข้ามาช่วย ในการให้คำแนะนำในสุดก็เสนอรัฐบาลว่าควรจะจัดตั้งสถาบันนะผลิต บัณฑิตชั้นสูงขึ้นมาประเทศไทยเรามีแล้วล่ะมหาวิทยาลัยที่ผลิตปริญญาตรี
ครับ
นะแต่ว่าสถาบันที่จะผลิตบัณฑิตศึกษาคือผลิตเฉพาะปริญญาตรีปริญญาโทขึ้นไปเลยเนี่ยเราไม่มีขนาดนั้นนะก็มีอยู่ในมหาวิทยาลัยอื่นที่มีปริญญาตรีอยู่แล้วแต่ สถาบันที่จะผลิตปริญญาโทโดยเฉพาะขึ้นไปเนี่ยไม่มีรัฐบาลก็เลยสนองนะพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการจัดตั้งนะสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เราก็เริ่มต้นด้วยการจัดการศึกษาระดับปริญญาโทเท่านั้นนะ
อืม
ไม่มีการศึกษาระดับปริญญาตรีอย่างเงี้ยนะครับยกเว้นสถิตินะที่ย้ายมาจากสำนักงานสถิติเนี่ยมีนักศึกษาปริญญาตรีหน่อยแต่นอกนั้นไม่มีนะอันนี้เป็นจุดกำเนิดของนิด้าที่ว่า
ครับ อืม ฮะ
เราเป็นบัณฑิตศึกษา เป็นการศึกษาชั้นสูงมีปริญญาโทปริญญาเอกและไม่มีปริญญาตรี
ครับ
แล้วก็เกิดจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างนี้โซนแรกบอกนี้เลย
บอกอย่างนี้เลยนี่ส่วนแรก
นะ พอโซนที่ 2ก็จะพูดถึง
ฮะ
เรื่องของประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
ครับ
ประวัติศาสตร์ของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์มันเชื่อมโยงกันไงตั้งแต่
อืม
นิด้าตั้ง 2509 ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เหตุการณ์สำคัญเลยในประวัติศาสตร์ของเราก็ 14 ตุลาคม 2516 ในขณะนั้นเนี่ยก็มีนักศึกษาของนิด้าชื่อจิระบุญมากไปร่วมในเหตุการณ์ด้วยแล้วเสียชีวิต
อืม ฮะ
นะเนี่ยเราก็นำช่วงตอนอย่างเงี้ยนะที่สัมพันธ์มานำเสนอด้วยนะ
ฮะ ครับ
คุณจิระบุญมากนี่นิด้าก็ได้ ตั้งชื่อหอประชุมว่าห้องประชุมจิระบุญมากไว้เป็นที่ระลึกนะกับ
อืม
การอุทิศเสียสละของคุณจิระบุญมากในเหตุการณ์เรียกร้องประชาธิปไตยในครั้งนั้นด้วยนี่เป็นตัวอย่าง
ครับ ครับ
นะมันก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศเป็นยังไงประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเป็นยังไงเนี่ยก็จะนำเสนอตั้งแต่ 2509 จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
อืมครับในส่วนที่สอง
ในโซนที่ 2 โซนที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสร้างปัญญาเพื่อการเปลี่ยนแปลงเราใช้ภาษาอังกฤษและคำขวัญแล้วว่า wisdom for change สร้างปัญญาเพื่อการเปลี่ยนแปลง
ฮะ
นะเราก็บอกว่าในยุคของ ปัจจุบันเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเนี่ยนะครับ มีอะไรยังไงบ้างนะแล้วก็นิด้าให้ความสำคัญกับการสร้างปัญญาเพื่อการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราผลิตมหาบัณฑิตไปเราผลิตดุษฎีบัณฑิตไปเนี่ยนะเพื่อให้เขาไปเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงที่เป็น
อืม
change agent
ครับ
นะจะไปเปลี่ยนแปลงประเทศนะอย่างไรนะนักศึกษามาจากประเทศต่างๆเนี่ยก็ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเฉพาะประเทศเรานักศึกษาต่างชาติมาเรียนก็ต้องไปเปลี่ยนแปลงประเทศตัวเองด้วยนะทั้งในระดับชาติระดับสากลอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเป้าหมายของเราอันนี้เป็นโซนที่3
อืม ครับ อืมครับผมก็มีประมาณ3โซนแต่ว่าจะมีรายละเอียดอยู่ในนั้นอีกนะฮะ
3โซนครับ ครับมีรายละเอียดเยอะเชียวครับ
ครับ จริงๆแล้วนอกเหนือจากให้คนที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนนิด้าได้ใช้เวลาสั้นๆในการรู้จักนิด้า
ครับ ครับ
แต่ผมเชื่อนะครับว่าลึกๆแล้วเนี่ยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังต้องเขาเรียกว่ายังต้องหวังให้มันทำหน้าที่อะไรบางอย่างต่อไปด้วยสำหรับอนาคตอาจารย์คิดว่าจริงๆแล้ว
ครับ ครับ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มันจะต้องทำหน้าที่อะไรต่อไป
คือที่สำคัญนะคุณดิศักดิ์อย่างที่บอกแล้วฮะเราอยากจะรู้อนาคตเนี่ย
ครับ
มันต้องรู้ความเป็นมาตั้งแต่อดีตเรา
ครับ
อดีตเรามาเป็นไงปัจจุบันเป็นไงแล้วเราจะทำนายอนาคตได้
ครับ
นะคนมาอยู่ในนิด้าปัจจุบันเนี่ยก็ต้องรู้รากเหง้าของเรา
ฮะ
เราจัดตั้งเรามาเป็นแบบนี้และพัฒนาการของเราเป็นไงและถ้าเราจะก้าวต่อไปเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ก้าวแบบไม่ดูข้างหลังเลยนะ เราจะก้าวไปข้างหน้าเราก็ต้องดูภูมิหลังเราว่าภูมิหลังของเราเป็นแบบนี้เพราะงั้นถึงจะก้าวไปข้างหน้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ภูมิหลังของเราที่สำคัญเราต้องรักษาไว้เหมือนกัน
ครับ
อันนี้เป็นจุดสำคัญ
ครับ
นะแล้วก็เนื่องจากว่าภูมิหลังของเราการจัดตั้งเนี่ยถ้าคุณอดิศักดิ์นะดูที่ชื่อสักนิดหนึ่งสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ศาสตร์ว่าด้วยการพัฒนา นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะมีการจัดตั้งสาขาวิชาใหม่คณะใหม่เราก็ต้องดูมันเกี่ยวข้องกับบริบทของเราตั้งแต่เริ่มต้นหรือเปล่าความเป็นตัวตนของเราเนี่ยมันต้องเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนานะ
ครับ อืม
ถ้าไม่ใช่ศาสตร์ในการพัฒนาเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งไปแตะเลย
ครับ
นะเอาให้มันอยู่ในบริบทของเราอย่างเงี้ยรู้เรื่องรากเหง้าความเป็นมาของเราแล้วไอ้สิ่งที่เราจะทำต่อไปมันเหมือนกำหนดเรานะ
ครับ
ว่าอนาคตเราต้องไปบนเส้นทางนี้นะเพราะฉะนั้นคณะต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยถ้าคุณอดิศักดิ์ลองดูนะฮะเราเริ่มต้นเลยเนี่ยเรามีเนี่ยคณะสถิติประยุกต์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเห็นความสำคัญของนักสถิติ
ครับ ฮะ
เราก็มีคณะพัฒนาการเศรษฐกิจซึ่งต้องการ ผู้รู้ที่จะมา ดูแลเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเรามีคณะรัฐประศาสตร์นะซึ่งมีบทบาทสำคัญมากนะในระบบบริหารราชการแผ่นดินนะเรามีคณะบริหารธุรกิจต้องมาดูแลนะเรื่องการบริหารธุรกิจของประเทศเราผลิตบุคลากรผู้มีความเชี่ยวชาญอย่างนี้นะฮะออกไปเพื่อพัฒนาประเทศในศาสตร์ต่างๆต่อมาเราก็มี คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ย Human Resource เนี่ยนะครับ Development สำคัญมากเราจะพัฒนาประเทศไม่ได้หรอกถ้าเราไม่รู้ความสำคัญของทรัพยากรมนุษย์นะเรามีคณะภาษาและการสื่อสารเรามีคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้คุณวิศักดิ์
ครับ
มองไปทางไหนเนี่ยปัญหาสิ่งแวดล้อมเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างนี้ครับสังคมกับสิ่งแวดล้อมเราพัฒนาแล้วทำยังไงไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมปัจจุบันเรามีคณะใหม่เพิ่มขึ้นอีกมีคณะนิติศาสตร์มีคณะการจัดการการท่องเที่ยว
อืม อืม ครับ
มีคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการและมีวิทยาลัยนานาชาติทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยจะสอดคล้องกับศาสตร์ว่าด้วยการพัฒนาเพราะงั้นเราจะมุ่งเน้นนะ
อืม ครับ
ภารกิจของเรานะบทบาทสำคัญของเราก็คือ เรื่องศาสตร์ที่ว่าด้วยการพัฒนาประเทศอย่างนี้ครับมันหมายถึงการต้องรู้จักตัวตนของเรา
ครับการรู้จักตัวตนหมายว่าบางทีมาเดินในพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะฮะเวลาน้อยๆแล้ว ดูในช่วงแต่ละทศวรรษที่นิด้าได้ทำอะไรให้กับสังคมไทยเนี่ยนะอย่างเช่นเรื่องสูตรค่า
ครับ
FT เนี่ย
ครับ
ก็นิด้าอาจารย์นิด้าเป็นคนคิด
ครับครับมีท่านอาจารย์วิชิตนะครับท่านอาจารย์ธีรพงศ์นะท่านช่วยทำวิจัยแล้วคิดเรื่องนี้ครับ
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ ในวงการโฆษณาก็มีความร่วมมือในการสร้างสรรค์รางวัล Tag Award
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้นะฮะ คงเล่าไม่หมดในเวลาที่ใกล้จะหมดตรงนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนิด้าเองก็ก้าวหวังที่จะก้าวไปสู่ความเป็นผู้นำในอาเซียนด้วยซ้ำที่พูดกันไว้ในทิศทางของการพัฒนาต่อไปอาจารย์ครับคนที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้คนนอกได้ไหมครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับครับ โอ้ได้เลยครับของเราอย่างที่เรียนแล้วนะฮะ
ครับ
ว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยของเราสนใจที่จะให้บุคลากรของเราเองนะเราต้องการที่จะให้นักเรียนนักศึกษาทั้งประเทศเลยนะไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยก็ลองมาดูหน่อยพิพิธภัณฑ์ที่บอกว่าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
<laughs> ใช้สถานที่เล็กๆนะแต่ว่าบรรจุเรื่องราวเยอะแยะเนี่ยเขาเป็นกันแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รวมทั้งประชาชนทั่วไป
กลัวไหมฮะ ฮะ ครับ ครับ
นะขอเชิญเลยนะฮะถ้ามีเวลาก็ติดต่อมาที่นิด้าเราเนี่ยครับ
ครับ ครับคือที่ถามว่ากลัวไหมเพราะคนไทยไม่ค่อยชอบเข้าพิพิธภัณฑ์
ครับ
แต่อาจจะเป็นเพราะว่ากระบวนการในการนำเสนอที่ผ่านมาของหลายๆพิพิธภัณฑ์อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจ
ครับ ครับครับ
แต่คราวนี้นี่โอ้โหมาแล้วสนุกมาแล้วได้
ฮะฮะฮะ
เล่นเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ
ครับ ครับ
แล้วก็แสวงหาความรู้ที่เชื่อมต่อกันได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์
ฮะ มันจะสอดคล้องกับความสนใจของคนรุ่นใหม่
ครับ
คนรุ่นใหม่อะไรก็ดูจากไอทีใช่ไหมดูจากมือถือข่าวข้อมูลข่าวสารอยู่นั้นเยอะเนี่ยมาที่นิด้าเนี่ยท่านก็จะได้กดอะไรแบบนี้มีทัชสกรีนให้ฉันกดเยอะแยะนะครับ
ครับ ครับ อืม
ไปถึงก็มากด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 เดี๋ยวก็จะเจอเยอะเลยนะครับมันจะอยู่ในนั้นเยอะแต่ถ้าเข้ามาในห้องเนี่ยอาจจะมองซ้ายมองขวามีแต่ม่านนะครับ
ครับ
<laughs> มีแต่ม่านรู้สึก
แล้วก็มีจออะไรให้เล่น
ไม่ ค่อยเห็นอะไรมากอะไรเงี้ยนะฮะเพราะทุกอย่างเนี่ยมันไปอยู่ในระบบหมด
ครับครับ ครับ
นะไอ้ที่ว่าเทคโนโลยีทันสมัยเงี้ยมาถึงก็ต้องไปดูที่ระบบนะไปกดจากไปสัมผัสที่ระบบดูแล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากเอาเรียนคุณอดิศักดิ์อีกนิดนึง
ครับ ครับ
มันจะดีก็ตรงนี้ว่าเราสามารถเพิ่มเติมได้ถ้าคุณอดิศักดิ์มีพิพิธภัณฑ์แบบเดิมเนี่ยนะติดเต็มหมดแล้วครับว่าจะมีอะไรใหม่นะไม่รู้จะไปเอาเติมตรงไหนไอ้ตรงนี้เติมได้ตลอดนะครับเพราะระบบมันสามารถที่จะเอาข้อมูลใส่เข้าไปใหม่ได้เพิ่มเติมได้อย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีข้อมูลที่ทันสมัยอยู่เสมอครับ
ฮะ อืม ครับ อืม ครับ ครับเปิดเป็นทางการในวันที่
21 พฤษภาคมครับ
21 พฤษภาคมนะครับแล้วก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้เลยก็แล้วกันนะครับสามารถที่จะเข้าชมได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับ
9:30 น.ถึง 16:30 น.ถ้ามาเป็นหมู่คณะก็ต้องติดต่อซะหน่อยครับเพราะว่าเขาจะได้เตรียมต้อนรับด้วยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 027273695 ถึง 6 ครับเอาละครับก็นิด้าเองก็เกือบจะ 5 ทศวรรษแล้วในการผลิตบุคลากรผลิตมหาบัณฑิตออกไปนะครับเพื่อรับใช้ สังคมไทยและแน่นอนว่าพิพิธภัณฑ์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้ามิวเซียมก็จะเป็นส่วนหนึ่งสำคัญทีเดียวแหละในการเสริมฐานในการพัฒนาบุคลากรเพื่อที่จะออกไปรับใช้สังคมตามปณิธานที่ตั้งเอาไว้ต่อไปนะครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับท่านอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ที่กรุณาให้รายละเอียดกับเราในรายการวันนี้ครับขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีครับคุณอดิศักดิ์
พร้อมแล้ว มหกรรมปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทย ปี 2556 พบการแข่งขันระดับภูมิภาคทั้งภาคกลาง เหนือ อีสาน และใต้ เริ่มแข่งขันรอบคัดเลือกภาคเหนือ 1-2 มิถุนายนนี้ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว จังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมคว้าสิทธิ์การเป็นแชมป์ประจำภูมิภาค เพื่อช่วงชิงสุดยอดแชมป์ระดับประเทศประจำปีนี้ สนใจโทร 02 519 2727 หรือ www.lovemakruktthai.com ศึกครั้งนี้รอคุณอยู่
สนับสนุนรายการโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน ปิดท้ายรายการวันนี้กับข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังนะครับกับการได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมโรงกษาปณ์ในกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ 16 หรือ T-MAN ภายใต้แนวคิดหลัก Partnership in Excellence ระหว่าง 26 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายน ณ โรงแรมดุสิตธานีเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ งานนี้ก็มีตัวแทนโรงกระสาบในกลุ่มประเทศอาเซียน เข้าร่วมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะผลการศึกษาการทดลองในด้านเหรียญกระสาบ นอกจากนี้ก็มีตัวแทนกลุ่มโรงกระสาบจากอเมริกายุโรปแอฟริกาและเอเชีย อีกกว่า 200 คนเข้าร่วมประชุมด้วยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญคนไทยทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพต้อนรับผู้แทนการประชุม เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทย แล้วก็ร่วมกันพัฒนาโรงกระสาบไทยให้ก้าวสู่ระดับนานาชาติต่อไปนะครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการ ASEAN Story หมดลงตรงนี้แล้วครับ ผมอดิศักดิ์ศรีสมลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ